ค่ะ และสำหรับ Locus New Moon นี้นะคะ ก็ได้ไปลองเล่นลอง test มาแล้ว ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างจาก Locus Galaxy นะคะ จะด้วยเรื่องของความยาวนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้จะยาวแค่ หนึ่งร้อยสิบสี่ เซนค่ะ ส่วนความกว้างเนี่ยจะกว้างกว่าตัว Galaxy นะคะ ตัวนี้จะกว้าง ยี่สิบสามจุดห้า ค่ะ ก็คือมีความกว้างของแผ่นที่กว้างกว่าเจ้า Galaxy แต่ว่าตัวความยาวเนี่ยสั้นกว่า Galaxy นะคะ แล้วก็จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ก็คงจะเป็นตัว concave อะค่ะ shape ที่อยู่บนบอร์ดเนี่ยจะค่อนข้างแบบลึก แล้วก็มีตัว W rocker ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ตรง wheel well ตรงนี้ค่ะ มีส่วนเว้า มากขึ้นเพื่อป้องกันที่ล้อตรงนี้ค่ะ จะติดตรงนี้เวลาเลี้ยว ความพิเศษนะคะก็คือเอ่อตัว truck ของรุ่น New Moon เนี่ยค่ะ สีสวยมาก อันนี้เป็นสีแบบชมพูแบบ rose gold เลยนะคะ สวยจริงๆ เข้ากับตัวสีของบอร์ดมาก Locus New Moon มีทั้งหมด สี่ ลายนะคะ มี Space Star Dream แล้วก็ Future ค่ะ ก็คือมี สี่ ลาย แล้วก็มี Flex สองแบบนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Flex S ค่ะ ก็คือ Soft แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่น Medium ค่ะ มี Flex Soft กับ Medium สำหรับเจ้าตัว Flex ของบอร์ดรุ่นนี้นะคะสำหรับคนที่มีน้ำหนัก น้อยกว่า หกสิบสาม กิโลกรัมเนี่ย ก็แนะนำว่าเป็น Flex S ก็คือ Soft ส่วนคนที่มีน้ำหนักมากกว่า หกสิบสาม กิโลกรัมเนี่ย ก็แนะนำเป็น Flex Medium จากที่ไปลองเล่นแล้ว ความเห็นส่วนตัวของชีต้าก็คือตัวรุ่น Flex Soft เนี่ย เรารู้สึกว่าเวลาทำ trick อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบเด้งเกินไป แต่สำหรับการ dance นี่คือแบบ flow ดีมาก แบบรับเท้าดีมาก แล้วก็ตัว concave ข้างบนนะคะ มันช่วยเอื้อให้กับ เวลาเรา dance ล่ะค่ะ เราก้าวเท้าเดินบนบอร์ดทำให้แบบบอร์ดมันเลี้ยวดี แล้วก็ตัว concave ตรงนี้ก็ช่วยเวลาถ้าที่จะต้อง วางเท้าไว้ที่ nose หรือ tail อย่างเงี้ย มันจะช่วยรับเท้าดีมากเลย แล้วก็ตัว grip tape เนี่ย ที่ติดทุกส่วนเนี่ย มีส่วนช่วยเหลือเราในการทำ trick ต่างๆทั้งหมด ก็คือโดยรวมก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดี คือส่วนตัวเนี่ยชอบสำหรับคนที่ชอบ dance คนที่น้ำหนักตัวเบาๆ สามสิบเก้า สี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย อาจจะโอเคกับ Flex S นะคะค่ะสำหรับใครที่สนใจ Locus นะคะ อยากจะทดลองเจ้าตัว New Moon เนี่ย เจอชีต้าที่ไหนก็สามารถเข้ามาทดลองตัว demo แบบนี้กันได้เลยค่ะ